ข้อ 9 เขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็เริ่มจากข้อ 1 ก่อน ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเปลี่ยน 2 มุมเนี้ยให้เป็นมุมเดียวกันก่อน ก็เนื่องจาก 75 มันบวกกับ 15 แล้วกลายเป็น 90 เพราะฉะนั้นจากสูตร co-function เนี่ย cos 75 ก็จะเท่ากับ sin 15 นะ แล้วก็ย้าย cos 15 ไปหาร ก็ตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็น tan 15 นะ แล้ว 15 เนี่ยก็คือ 60 ลบ 45 เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยใช้สูตร tan a ลบ b เป็น tan a ลบ tan b หารด้วย 1 บวก tan a tan b ก็ tan 60 จะเท่ากับ root 3 tan 45 จะเท่ากับ 1 นะ ก็ข้างล่างคูณเลขแล้วสลับ root 3 ไปไว้ข้างหน้า แล้วก็คูณด้วย conjugate เพื่อให้ตัวส่วนไม่ติด root ก็คิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้เท่านี้นะ ก็จะเห็นว่าตรงกันกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ถูกต้องนะ ข้อ 2 cos บวก sin เนี่ยจะไม่มีสูตรหา เราจะต้องเปลี่ยนตัวเนี้ยให้เป็น sin เหมือนกันหรือ cos เหมือนกันก็ได้นะ ก็จากสูตร co-function เนี่ย cos 10 จะเท่ากับ sin 80 แล้ว sin บวก sin เนี่ยจะเป็น 2 sin half sum cos half diff ก็ half sum จะเป็น 60 แล้วก็ half diff จะเป็น 20 นะ ก็ sin 60 เนี่ยจะเป็น root 3ส่วน 2 นะ ก็จะตัดกับ 2 ข้างหน้า ก็จะเหลือ root 3 cos 20 นะ ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยมี root 3คูณอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่มี root 3คูณ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ผิดนะ ข้อ 3 เราจะทำจากฝั่งขวามาก่อนนะ ก็ตัวนี้เนี่ย cos บวก cos จะเป็น 2 cos half sum cos half diff ก็ half sum จะเป็น 3a half diff จะเป็นลบ a นะ ก็ข้างล่าง cos ลบ cos ก็จะเป็นลบ2 sin half sum sin half diff ก็ 2 กับ 2 เนี่ยจะตัดกันได้ แล้วก็ cos ลบ a จะเป็น cos a sin ลบ a จะเป็นลบ sin a นะ เราลบจะคูณกับลบข้างหน้าก็จะกลายเป็นบวก เราจะเห็นว่าตรงนี้มี cos ส่วน sin ก็จะกลายเป็น cos 3a ตรงนี้ก็มี cos ส่วน sin เหมือนกัน ก็จะกลายเป็น cos a นะ ก็เราจะพยายามจัดรูปตัวนี้เนี่ยให้เหมือนกันกับตัวนี้นะ ก็จะเห็นว่า cot กับ tan เนี่ยมันเป็นส่วนกลับกัน ก็ถ้าย้ายตัวนี้ลงไปข้างล่าง ก็จะกลายเป็น tan นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็น cot ส่วน tan แต่ว่าตรงนี้เป็น tan ส่วน cot เพราะฉะนั้นก็ไม่เท่านะ ข้อ 3 ก็ผิดนะ ข้อ 4 ก็จะทำจากทางขวาเหมือนกัน 2 sin cos เนี่ยจะมีสูตรหาเป็น sin sum บวก sin diff นะ ก็ 2 ตัวนี้บวกกันก็จะเป็น 2a เอาตัวนี้ลบกันก็จะเป็นลบ 2b นะ sin ลบซีตาเนี่ยจะเท่ากับลบ sin ซีตาก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นลบ sin 2b แต่ว่าตรงนี้เป็นบวก cos 2b ก็ไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 1 นั่นเอง